สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพลอยทิพย์คนยืนค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแบมบี้นะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ สาขาภาพยนตร์อยู่ปีสามค่ะ
Get your, get your hands up to the floor.
มันเป็นการ collab กันของ วี ไอ ยู หรือ Viu แล้วก็มา collab กับของ บี ยู ดี ซี ก็คือคณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ของม.กรุงเทพนะคะ ก็คือมา collab กันชื่อว่า Viu Short มันเป็นโครงการที่ให้นักศึกษาส่งเรื่องสั้น แบบเรื่องย่อสามบรรทัด ให้กับทาง วี ไอ ยู อ่ะอ่าน แล้วก็คัดเลือกมาอะไรเงี้ย เหมือนเรื่องทั้งหมดจะมี แปดสิบสาม เรื่อง แล้วก็ถูกคัดออกมาเหลือ สี่ เรื่อง เพื่อที่จะทำไปออกกองเป็นหนังสั้น ก็คือหนังสั้น สิบ นาที ใช่ มีงบให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเขาก็จะมีการให้ทำตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ต้นเลย ก็คือตั้งแต่ช่วง Pre Pro Post การตลาด หรือ Marketing นั่นแหละอะไรเงี้ย ซึ่งคนในทีมอ่ะต้องเป็นคนทำทั้งหมดอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบ เออ แต่ละคนก็ท้าทายดีแหละ มันเริ่มมาจากการที่ว่าเพื่อนอ่ะไปเห็น แล้วก็มาชวนว่าทำไหมอะไรอย่างงี้ เพราะว่าตัวเพื่อนอ่ะที่มาชวนอ่ะเขาเขียนบท แต่เขาอ่ะตอนนั้นคือแบบเอออยากได้คนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคลองดูอะไรเงี้ย ก็ส่งบทไปอะไรเงี้ย ซึ่งแบบอันนี้คือแบบทีมเขียนบทเก่งมาก แบบเก่งจริง คือเราก็ช่วยกัน develop แหละว่าแบบเอ้ยเราควรเติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันออกมาตรงไทป์กับทางที่วิวชอบอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบถูกใจอะไรอย่างงี้ ตอนเริ่มโครงการพี่อยู่ปีสอง แล้วก็จะมีน้องปีหนึ่งเนี่ยมาอยู่รวมกันมาจากต่างที่ต่างค่ะ แบบบางคนก็มาจาก ดี เอ็ม เออ มันจะเป็น ดี เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม อะไรเงี้ย มาเจอกัน แล้วก็ต้องปรับจูนกันแบบหนักอะ น่าจะ สองถึงสาม เดือนในการแบบกว่าจะมาเป็นทีมได้ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่ารวม รวมของพี่ก็จะมีทั้งหมด สี่ ทีมที่แข่งกันเอง แต่ว่าถ้าเกิดนับตั้งแต่ตอนเขียนบท จะมีน่าจะประมาณ แปดสิบสาม เรื่อง ซึ่งแบบก็เยอะเหมือนกันกว่าจะผ่านมาตรงนี้ อาจจะมีความดวงเข้าไปเนาะ แบบมีดวงเสริมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ทำให้มาอยู่แบบ เออ เหลืออยู่สี่เรื่องอะไรอย่างงี้ ของเรื่องของพี่เนาะ ก็คือจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสามเรื่อง คือมันจะเป็นความ comedy นำ แล้วก็ความรักแค่นี้เอง แต่ว่าของเรื่องอื่นอ่ะจะมีจะเป็นความรักอ่ะที่แบบมาเป็นช่องหลักเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบมันแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่ามันมีความแบบเข้ามาอยู่ในร่างเดียวกัน แล้วก็เป็นการปรับจูนเข้าด้วยกัน คือมีความครอบครัว และก็มีความแบบความมิตรภาพเข้ามาเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะแตกต่างจากทั้งสามเรื่องเลย คิดว่านี้แหละคือจุดขายความยูนิคของเรื่อง ก็กดดันนะ เพราะว่าเหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนกับการทำงานใหญ่บนแพลตฟอร์มที่ใหญ่พอสมควรอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราอยู่แค่ปีสาม ปีสองเองอะไรเงี้ย กดดันมาก เพราะว่ามันจะมีความแบบบางอย่างเราก็ไม่รู้ เราก็ต้องช่วยกันศึกษากันไป เรียนรู้กันไปอะไรเงี้ย สิ่งที่ทำได้ก็คือช่วยช่วยกัน พยายามให้มันออกมาดีที่สุด แล้วแบบคิดว่าเรื่องอาจจะแบบอาจจะอยู่ในระดับที่เออไม่ได้แย่ แต่ก็อยากให้มันออกมาดีเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจในการทำงานมากๆ ตั้งแต่ช่วงพีแล้วอะไรเงี้ย พอออกกองก็คือเต็มที่มากๆ เดี๋ยวฝากของวิวก่อนละกัน ก็คือเป็นของทีมเฮ้ยลุงนี่ร่างผมนะคะ ก็ฝากหน่อยเนาะ อันนี้แหละคือโครงการที่เราเพิ่งพูดถึงไปที่แบบเป็นของวิวแล้วก็มา collab กับคณะของเรานะคะ ก็ฝากด้วยเฮ้ยลุงนี่ร่างผมนะคะ ที่กำลังจะฉายนะคะ ก็คือของ วี ที วี นะคะ ซีรีส์ Bangkok Fever ที่พี่พีพัชระเล่นนะคะ ก็ฝากด้วยเป็นซีรีส์หนังผี ก็สนุกมากไปทำงานกองมาสนุกจริงๆ ในอนาคตก็จะมีขุนพันธ์สามนะคะ ภาพยนตร์ขุนพันธ์สามก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม วี มาปะปาย ตอนนี้ก็จะมี เอ็ม วี ที่กำลังจะออกของมาม่าดากอน ชื่อว่า ชื่อเพลงว่าจนกว่าเราจะตายจากกัน
เกิดมาเพื่อรักแค่เธอ แม้ว่าวันจะเปลี่ยนผันแปร
นะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม on air ภายในเดือนนี้อาจจะเป็นสิ้นเดือนก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็มี อาร์ โอ วี ของพี่น็อตทอยนะคะ
โอ้เจ้าดอกลั่นทมทำไมไม่มีกับเขาบ้าง อยากมีแฟนสักคนจะพาไปเดินแถวห้าง
ก็ฝากด้วย แล้วก็อยากจะมีในอนาคตอีก แม่ตาพ่อยายของพี่น็อตทอยอีกก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ